สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เกม Identity V อีกแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะโฟก็มาพร้อมกับ skin ใหม่ของฉีนั่นเอง กับ skin ที่มีชื่อว่าถังเหมินเยียนนั่นเองค่ะทุกคนสำหรับ skin นี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ฟรีนั่นเองเนาะซึ่งโฟนะคะก็เล่นในเรื่องแล้วก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่ว่า ID ของโฟ ID นี้นะคะจะเป็น ID รองที่โฟนะคะเล่นค้างไว้เมื่อชาติปางก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาทำคลิปเนาะโอเคค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะงั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันใน gameplay กันดีกว่าค่ะทุกคนไปกันเลย มาแล้วมาแล้ววันนี้นะคะทุกคนโฟไม่ได้กดมาคนเดียวนะคะ วันนี้นะคะโฟกดมาพร้อมกับคาริซอนนั่นเองเนาะซึ่งนัดกันไว้ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น skin คู่กันนั่นเองเนาะซึ่งของเนียโมลี่เนี่ยอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าโฟเนี่ยยังเก็บค่าขนมยังไม่ครบนะคะ น่าจะประมาณวันสุดท้ายเลยมั้งคิดว่านะดูเหมือนว่าทีมเรานะคะจะมีนักโทษด้วยอ่ะเออแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้นักโทษจะได้ปั่นหรือเปล่าหรือว่าจะได้จูกนะคะ มาแล้วมาแล้วโอ้โหสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะ วันนี้ไม่ได้เอากระพุนมาวันนี้เอาอีไลมานั่นเอง อันนี้เป็น ID รองของโฟนนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะไม่ใช่ ID หลักนะจ๊ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าขึ้นก่อนเลยจ้า ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ เราจะไม่เห็น hunter เลยนะคะ hunter ไม่น่าจะเป็นแมรี่หรือเปล่า ไม่รู้แน่ใจนะคะทุกคน อ่ะเกตโอเคพิสเทดโดนแล้วนะคะพิสเทดขอ5เครื่องอ้าว5เครื่องมาเลยอีสัตว์5เครื่องที่กูยังปั่นไม่เสร็จเนี่ยอีหอยเฮ้ยเกทำไมล้มไวจังอ่ะกูไม่ช่วยนะ <laughs> ทุกคนนาง AFK หรือเปล่าอ่ะ ไม่กล้าไปช่วยอ่ะกูไม่ช่วยแล้วกัน <laughs> เผื่อให้เดี๋ยวให้คนอื่นไปช่วยแล้วกันนะคะทุกคนดิฉันขออนุญาตทำหน้าที่ในการปั่นละกันเลยนะคะจังหวะนี้ โดนนั่งตรงไหนวะน่ะ น่าจะฝั่งเรานะคะ ฝั่งนู้นอะตรงข้ามกูอะ leader ใจร้ายอะโอเคในเมื่อเธอบอกไม่ให้ช่วยเราก็จะไม่ช่วย <laughs> โคตรแย่เลยอีห่าโอเค เฮ้ยจะไม่ช่วยเก๋จริงดิ เฮ้ย leader ช่วยเพื่อนหน่อยอีห่า เฮ้ยไม่ช่วยจริงดิ เอาดี <laughs> เฮ้ยเอาดี ถ้ามึงช่วยก็ไปถอดรหัสอีสัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงนะ leader ไปถอดรหัส ถ้ามึงไม่ช่วยเขามึงก็ไปถอดรหัสค่ะอีหอย ตอนนี้นะคะทางของนักเขียนนิยายของเราเองก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนแล้วนะคะทุกคน มาเครื่องนี้จะต้องเสร็จนะคะทุกคน โอ้ยพีเซนน่าสงสารมากยังไม่ทันได้เล่นเกมเลยลูกเอ้ย <laughs> ยังไม่ทันได้เล่นเลยนางปิวแล้วว่าโอ้ยเก๋ขอโทษแกเราอยากไปช่วยแต่ว่าเราติดปั่นอะเราอยากปั่นให้เสร็จก่อนที่เราจะไปช่วยแกขอโทษ ไม่นะ <laughs> กูปล่อยเพื่อนตายไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> ไม่ ใช่ลืมบอกนะคะว่า skin นี้ของฉี่นะคะ ก็เป็นการ collab Paper Bride ในภาคที่2นั่นเองเนาะซึ่งจะบอกว่าภาคที่2เป็นภาคที่โฟค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มันแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โหรถไฟรถไฟ รถไฟกันซีนกูมากจะบอกว่า part 2นะคะเป็น part ที่โฟชอบมากเพราะว่ามันมีเพลงที่แบบตราตรึงใจดิฉันมากค่ะ แล้วเดี๋ยวนะ โอเคอีเกตมาฝั่งนี้นะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราก็หนีก่อนละกันเนาะ นักเขียนนิยายเขาล่อมางั้นเดี๋ยวเราก็หนีละกัน เหมือนว่าเขาจะไปไล่นักเขียนนิยายนะคะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็รอโคเพื่อนละกัน ยังไงจังหวะนี้ <laughs> เกตถ้าไม่เฝ้าเครื่องกูปั่นนะเกตนะ โอเคเกตไม่เฝ้าเครื่องนะคะโอเคงั้นเราก็เฮ้ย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 เดี๋ยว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 กูว่าเฝ้ากูว่าเฝ้ากูว่าเฝ้ายังไงตามไหม จะตามไหมจ๊ะตามไหมจ๊ะโอเคเขาตามนักเขียนนิยายนะคะทุกคนเดี๋ยวเรารอช่วยแล้วกันเนาะ ยังไงเกตมานี้มึงโดนนะ ตอนนี้มึงโดนนะ เฮ้ยอ้าวไม่โดนเหรอเฮ้ย เสียดายอีกนิดเดียวเอง น่าเสียดายจริงๆเลยอ่ะ กำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะตอนนี้นะคะเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายโอเคเรียบร้อยเอากูจริงด้วยเกตกูทำอะไรใส่มึงฮะกูแค่พามาใส่หน้ามึงแต่มันไม่โดนไงมึงไม่เห็นต้องแคร์เลย เกตกูให้มึงคิดใหม่จะตามกูเหรออย่า คิดหนึ่งอย่านะ อย่ามาท้าทายอำนาจฉันนะ รู้ไหมฉันเป็นลูกใครพระเจ้าเหอโอเค <laughs> โอ้โห ทุกคนตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ไม่ดีตรงนี้เล่นไม่ได้ตรงนี้เล่นไม่ได้เดี๋ยว ชั้นสองขึ้นได้ไหมวะคุณไม่ได้มันตามขึ้นไปทันวะโอเคงั้นลงมาข้างล่างแล้วกัน เดี๋ยวเราจะต้องออกจากบ้านสองชั้นนะคะทุกคน ยังไงวะเนี่ยมันตามอยู่ไหมเนี่ย ตามอยู่ไหมเนี่ย ตามไหมเนี่ย ตามไหม ตามไหมเกตโอเคตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่โอเคสวย ยังไงจ๊ะ ตามฉันก็ตามมาให้หมดเกตเอาเร็วอีเกต มึงจะมาเอากูแล้วมึงจะทิ้งกูแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย <laughs> มาไล่กูแป๊บๆเอา เฮ้ยนักเขียนเนี่ยเสี่ยวฉือไม่เสี่ยวฉืออย่าทำโอ้โหโดนเกตมึงทำแบบนี้กับเพื่อนกูได้ยังไงนะคะเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกูเจอแน่บอกเลยจะได้เห็นดีกันแน่ตอนนี้นะคะทุกคนโอ้ยน้ำคำเยอะมากน้ำคำเยอะมากดิฉันทำไงดีคะเนี่ยตอนนี้เหมือนนักเขียนนิยายจะอยู่ข้างบนนะคะโอเคสวย เราดิฉันล่ะหุยแกมันฉันจะเต็มหลอดแล้วว่า ไม่กล้าเสียแผลอะกลัว <laughs> ไม่กล้าเสียแผลยังไงเพื่อนโอเคสวย เฮ้ยนางยังรอดนางจูเก่งนะนี่อีเนี่ยยังไงจ๊ะเฮ้ไม่ต้องมาจ้าไม่โดนเสียดายยังไงนักเขียนนิยาย เฮ้สวยเกตมึงรอมึงเจอกูเฮ้ เฮ้ เอาเยี่ยไปเจอแล้ว เฮ้ยไอ้บ้าเกตอย่าเฮ้ ออกไป อย่ามาตามกู อีเกตอีบ้า ยังตามอีกเหรอเกตมึงรู้จักพลังเฮ้อน้อยไปซะแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูเอานักเขียนนิยายนักเขียนนิยายไป เฮ้อโอเคสวยกูไม่มีของเล่นนะจ้าลาก่อน <laughs> ไม่นะโอเคไปเหอะ เฮ้ยแต่โอเคสวยอุ้ยเครื่องจะเตรียมแล้วเดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขานะคะทุกคนโอ้แต่น้ำคำเต็มหลอดอ่ะมันจะเต็มหลอดอ่ะทำไงดีวะ เราช่วยละกันทุกคน เดี๋ยวอย่าเพิ่งจูดนะเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนก่อนโอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ก็อุ้ยแต่แบบ มันไม่ทันละกันโอเคไปดีกว่า สวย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 นั่งโอเคดีนะไม่ห้องวีเลิศ โอ้ยปิ๊บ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 ปึ้งปิ๊บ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 ปึ้งอย่าล้อมน้ำข้ามกู อีเกต <laughs> อีนี่ เฮ้ ยัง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 เอาเอาเฮ้อเออเอา <laughs> เออสวยสวย <laughs> โอ้โหงั้นดิฉันก็ขอไปประตูหน้าเลยละกันนะคะดิฉันไม่อยู่แล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วนะคะจังหวะนี้ ไหนๆจะไปแล้วว่าขออนุญาตหาอะไรกินแป๊บนึงนะคะพอดีว่าหิวมากเลยอ่ะหิวแบบนี้ก็ต้องนี่เลยน้ำยาตราปรับผ้านุ่ม <laughs> อุ้ยได้สปริงโอเคสวยสวยสวยเฮ้ยเรานักเขียนนิยายเขาไปจูบกันตรงไหนวะเนี่ยจริงๆอะถ้าเขาจูบเนี้ยเราก็ช่วยได้อยู่นะ มั้งนะเพราะว่าตอนนี้เรายังมีไดฮาร์ดอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าอ้าวโอ้โห ไกลเกินคุณน้าลาก่อนค่ะ ลาก่อนค่ะดิฉันช่วยไม่ได้ค่ะ แต่แบบใจก็อยากช่วยอ่ะฉันไม่อยากกลับไปคนเดียวฉันต้องการเสี่ยวชื่อของฉันกลับไปด้วยไม่นะ ฉันไม่อยากปล่อยเขาเนี่ยฉันเสียใจมากที่รั้งเขาไว้ไม่ได้เนี่ยนางเกรมันเอาเขาไปครอบครองแล้ว เนี่ยโอ้โหอีไลน่ารักมากลูก <laughs> อีไลสัตว์เลี้ยงอีไลน่ารักมากเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยแต่แบบเราอยากช่วยอ่ะทุกคน เนี่ยโอ้ยวายวายวายพอมาแม่มาแม่มา <laughs> งั้นกูไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าลาก่อนค่ะเสี่ยวชื่อไว้ชาติหน้าเจอกันใหม่นะคะ ชาติหน้าเจอกันใหม่ค่ะเสี่ยวชื่อ <laughs> เสียใจเสี่ยวชื่อไม่ได้กลับไปกับเรา <laughs> เสียใจมากเลย <laughs> อีเกด <laughs> เกดตามสวยมากลูกเอ้ย